ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดงานรวมน้ำใจสู่ดารุ้ลมุตตากีน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครั้งที่ 15 เวลา 10:30 น.ของวันที่ 9 ธันวาคม 2566 ที่มัสยิดดารุ้ลมุตตากีน อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี นายอำพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานเปิดงานรวมน้ำใจสู่ดารุ้ลมุตตากีน เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครั้งที่ 15 โดยมีนายอภิสิทธิ์ บุญรอด ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายอารีสันเตะ อิหม่ามประจำมัสยิดดารุ้ลมุตตากีน นายสุกิจ เล้งสิริ ประธานจัดงาน หัวหน้าส่วนราชการตลอดจนพี่น้องมุสลิมจากทั่วประเทศเข้าร่วมงาน ทั้งนี้เพื่อหารายได้ใช้ในกิจการของมัสยิดและสาธารณกุศล เช่น ค่าน้ำ ค่าไฟฟ้า ค่าครูสอนศาสนา ค่าทำนุบำรุงมัสยิด และการช่วยเหลือสังคมสงเคราะห์โดยทั่วไป สำหรับมัสยิดดารุ้ลมุตตากีนแห่งนี้ และจัดงานเรื่อยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2545 มาจนถึงปัจจุบัน ได้เงินการก่อสร้างจากพี่น้องมุสลิม และโดยทั่วไปในสังคม ร่วมกันก่อสร้างอาคารมัสยิดบนที่ดินของฮัจยีหวัง และฮัจยะสเดียสันเตะ ซึ่งเป็นบิดามารดาของอิหม่ามอารีสันเตะที่เป็นอิหม่ามประจำมัสยิดแห่งนี้ เป็นโฉนดมีจำนวน 25 ไร่ มัสยิดแห่งนี้ได้รับการจดทะเบียนหมายเลขที่ 5 เมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2556 ตั้งอยู่ณเลขที่ 75 หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัว อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี มีครอบครัวมุสลิมประมาณ 20 ครอบครัว จำนวน 100 คน ที่ได้อยู่ปะปนในสังคมพหุวัฒนธรรมในชุมชน หมู่บ้าน ตำบลแห่งนี้ มาอย่างมีความสุข สันติมาโดยตลอด การจัดงานมัสยิดในปีนี้ ยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของการจัดงานในเรื่องของการบรรยายพิเศษ เรื่องมุสลิมในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์และราชอาณาจักรไทย โดยอิหม่ามอาจารย์สมัยเจริญช่าง ประธานกรรมการอิสลามประจำกรุงเทพมหานคร และเป็นกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และความเข้มข้นทางวิชาการศาสนา โดยอิหม่ามประจำมัสยิดในกรุงเทพอีกหลายท่าน ในหัวข้อเรื่องความสำคัญของมัสยิด ความสำคัญของการศึกษาและความสามัคคีในสังคม และการออกร้านค้าจับจ่ายใช้สอย รายได้ทั้งหมดเข้ามัสยิด เพื่อเป็นทุนในการดำเนินการกิจการของมัสยิดต่อไปครับ